สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะในงวดที่แล้วก็พลาดไปนะครับเนาะ นะครับหลุดแล้วนะครับเนาะอ่ะขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะอ่ะนะครับหลุดก็วันนี้ก็หวังว่าขอให้กลับเข้ามาเข้าแล้วกันสำหรับในชุดสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับเน้นรูดวิ่งฟัน4นะครับไม่มาเนาะข้ามไปหมดเลยนะครับมา2 3แล้วก็5ไปเลยข้าม4ไปนะครับสายรูดสายวิ่งนี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะ งวดที่เรายังมาดีๆอยู่เลย3เนาะนะครับนั่นแหละไปออกย้อนหลังเนาะถ้าเอาชุดเดิมนี่มาบนมาล่างเลย นะครับเนาะอ่ะก็2มีอยู่ใน2แต่ไม่ได้เน้นให้เนาะไม่ได้เป็นตัวเน้นนะครับก็ชอบ2อยู่เนาะ จับมาแค่2แค่นี้เองนะครับเนาะอ่ะก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะสำหรับในงวดนะครับของวันที่วันไหนแล้วนะครับ15 16 17 18นะครับ18นี่ก็เรามารอดูกันแล้วกันนะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายจะได้เลขไหนนะครับเนาะใครที่ผิดหวังพลาดหวังจากหวยไทยนี่ก็มาลุ้นนะครับกับในหวยลาวพัฒนาเนาะอ่ะนะครับใครที่โชคดีจากหวยไทยก็มาลุ้นกันอีกขอให้ถูกอีกนะครับกับหวยลาวพัฒนานะครับเนาะเดี๋ยวสรุปให้นะครับ วันหวยออกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะ ก็สำหรับในสูตรนี้ เฉียดไปเฉียดมานะครับเนาะเฉียดล่างนี่ <laughs> นะครับเนี่ย งวดที่แล้วนี่ก็37เนาะมา3663นี่ งวดนี้นะครับ งวดเมื่อกี้นี่ออกนะครับก็จะเป็นในที่0 0 5 2 0 5 5ขาด5อีกตัวนึงเอา0 5 5 2 3 5นะครับ นี่เนาะเฉียดไปเฉียดมานะครับ52เนาะให้ไป62งวดก่อนก็เฉียดแบบนี้นะครับอ่ะนะครับซึ่ง สังเกตมา2งวดแล้วเนาะ นี่นะครับตั้งแต่งวดที่เข้าแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็ออกมาแปลกๆนะครับเนาะอ่ะปรับสูตรเนาะนะครับหรือว่าเขาจะรู้แล้วนะครับเนาะอ่ะเอาแบบสูตรนี้แล้วกันนะครับซึ่ง ตัวเด่นเนี่ย ก็คือนี่เนาะช่วงที่มันออกก่อนหน้านี้นี่ ที่มันเหมือนกันนี่ นั่นแหละนะครับเอาเป็นว่าตัวเด่น2ตัวมา1ตัวนี่ก็คือเอาในหลักแสนนี่แหละ จะไปลดแต้ม นะครับ เนี่ยอย่างงวดที่แล้วนี่ถ้าลดแต้มนี่ก็เป็น6 6แล้วก็5เนี่ยผลออก0 5 5 2 3เป็นอะไรกับ5นี่ <laughs> ไปเขียน5แล้วเมื่อกี้ก็ เขียนลืม5 3 5เนี่ย นั่นแหละถ้าลองจับลดแต้มเนาะงวดก่อนถ้าลองจับลดแต้มนี่ก็มา3จับลดแต้มนี่ ก็มา3 2เนาะ จับลดแต้มนี่เนี่ยก็ยังมาในเด่นล่างอยู่นะครับในที่ล่างตรงนี้เนาะเผื่อบางที่เอาล่างตรงนี้ ในงวดล่าสุดนะครับผลในฝั่งนี้ออกก็จะเป็นในที่ใน1 7 7 5 0 9นั่นแหละก็แสดงว่านะครับในเลขเด่นในงวดล่าสุดนี้ก็จะเป็นในที่ ใน1แล้วก็0เนาะลดแต้ม หวังว่าจะไม่เขียนอีก เอาประมาณแค่นี้นะครับเนาะ ส่วนตัวที่จะมาจับเลย ก็คือเราจะนำนะครับในที่ในหลัก หมื่นแล้วก็หลักร้อยเนาะนี่จะบวกกัน แล้วก็จะ ลดแต้มเนาะนะครับลดแต้มลงไป7บวกกับ5ก็จะเป็น2เนาะ12 2ลดแต้มไป1 0แล้วก็9นะครับนี่แหละเอาแค่นี้แหละ ก็ขอให้มาล่างนะครับขอให้มาล่างแล้วกัน ลาวพัฒนาวันที่18นี้ นะครับเราไปดูงวดก่อนนี่ นั่นแหละนะครับเพราะว่าปรับสูตรมานะครับ เลขเด่นก็เอานี่แหละ ในหลักแสนเหมือนเดิมแหละแต่จับลดแต้มนะครับหลักหมื่นไม่เอาแล้วนะครับ เนี่ยลองมาดูในงวดก่อนหน้านี้นี่65เนาะ ก็ได้5แล้วเนาะนี่ หลักนี้บวกกันนี่ หมื่นกับร้อยจะบวกกันนี่1บวกกับ1ก็ได้2นี่เห็นไหมครับก็ได้2นี่ก็มาแล้วเนี่ย วันนี้ก็เต็มๆนะครับเข้า อันนี้เหมือนเดิมนะครับ3กับ2นี่ลดแต้มไปก็ได้3มาแล้วนะนี่ เหลือ6นี่ น้ำหลักหมื่นกับหลักร้อยจะบวกกันลดแต้มนี่ก็จะเป็น7เนาะ0บวก7ได้7ลดแต้มมาเป็น6ก็ยังมานะครับ เหมือนเดิมเลยเนี่ยในงวดเนี้ย3 2เนาะจับลดแต้มนี่2ก็มาปึ๊บ หา1ทีนี้ก็นำหลักหมื่นกับหลักร้อยจับบวกกัน1บวก1เป็น2ลดแต้มมา1เนี่ยก็เป็น2 1นี่แหละ ก็ขอให้มาตามนี้แล้วกันนะครับเนาะหรืออาจจะลองเพิ่มแต้มไป เนาะเผื่อเป็นตัวรองนะครับก็จะเป็นใน1 1 3 0 3ตัวรองแล้วกันนะครับเนาะ นี่แหละ อุตส่าห์ลดแต้มมาแล้วตรงนี้ เนาะเผื่อมันจะเหมือนในงวดนี้นะครับ เนี่ย พอลดแต้มมาปุ๊บนะครับเนาะนี่ก็มาลดแต้มตรงนี้อีกนะเอาเป็นว่าปรับสูตรนะครับปรับมาเป็นในเลขนี้ เนี่ยทั้งงวดที่แล้วนี่ ถ้าลองจับ6ลดแต้มไป5เนาะ ก็ได้6 5 นี่แหละ ตัวที่มาจับนี่ก็ หมื่นนะครับหมื่นกับร้อยนี่1บวกกับ1นี่ก็จะเป็น2เนาะ นี่2ลดแต้มเนาะลดแต้มก็จะเป็น2 1 0 9นี่ นั่นแหละก็จะได้ เนี่ยในชุดบนนี่ออกมาตรงๆเลยเนาะ ถ้าเพิ่มแต้มไปนี่ก็ไม่แน่บนล่างเนาะ นั่นแหละ นี่ในงวดล่าสุด ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะ ต่อไปสำหรับในสูตรนี้ ตัวเด่นไม่มา2งวดแล้วเนาะไม่ใช้แล้วนะครับบ่เอาแล้วเนาะแต่เลขเนี้ยยังมาอยู่นะครับ เลขนามสัตว์เนาะ35เนี่ย37เนี่ย37เนี่ยอยู่ในแถวเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย3แถวเนี้ย นั่นแหละเนี่ย35ตรงๆเลยเนาะ นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูใหม่แล้วกันเนาะนะครับก็เอาในเลขนามสัตว์แล้วกันเนาะก็หาตัวเด่นมาจับมาตัดนะครับเด้อนะครับก็ล่าสุดนี้ก็จะได้ครั้งที่1 35เนาะ ครั้งที่2จะเป็น13ครั้งที่3 10ครั้งที่4ก็จะเป็นในที่ใน40ว่า นี่แหละนะครับเนาะ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในงวดนี้ งวดที่แล้วนี่ออกนะครับก็จะเป็นใน05 5 2 3 5นี่แหละเนี่ยตัวเด่นไม่มาเลยเนาะ จับตรงเนี้ย แต่ที่ดูเนี่ยที่บอกว่าเนี่ยนะครับในครั้งแรกเนี่ยถ้ามันลงท้ายด้วย7เหมือนกันเนี่ยไปดูตัวเด่นเนาะ2ไม่มาหลัก10เลยเนาะ2มาหลักหน่วยนะครับ นี่แหละ35นะครับ35ก็นี่แหละแถวเดิมๆเมื่อกี้เนี่ย แถวกลางนี่เอา3แถวใน1 2 3นี่ มีในนี้แหละนะครับ ก็ลองหาตัวเด่นนะครับมาสักตัวเนาะถ้าได้เด่น4นี่สวยเลยนะครับแจ่มเลยเนาะมีแค่2คู่เอง นะครับถ้าได้เด่น7มานี่ก็อาจจะเยอะหน่อยเนาะไล่มาตั้งแต่ใน71จนถึง79เลย นะครับเด่น3เหมือนกันเนาะ ถ้า5นี่ก็น้อยหน่อยนะครับ นี่แหละ ก็ เผื่อมันจะชนในสูตรเมื่อกี้มีไหมอ่ะ มีเนาะเนี่ย มีเป็นตัวรองนะครับ1331เนี่ย นี่แหละมีเป็นตัวรองนี่ นะครับ3จะมาอีกไหมก็ไม่แน่นะครับเนาะช่วงนี้นี่3กับ1กับ2นี่นะครับหวยลาวนี่ ก็ขอให้โชคดีนะครับส่วนในคลิปถัดไปเนี่ยก็จะมา ดูในสูตรนี้นะครับเนาะ ซึ่งมันก็มาในตัวโต๊ดอยู่เนาะ สูตรนี้เป็นสูตรบนเนาะ31เนี่ยงวดก่อนงวดล่าสุดเนี่ยก็32เนี่ยเนาะ มันเลื่อนไปออกข้างหน้านะครับ เป็นตัวที่ชนกันนะครับในเลขตำราฝันเนาะที่ผมเน้นให้นี่ก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนาะรอดูในสูตรนี้ด้วยกันเนาะว่าจะปรับ มาเป็นยังไงนะครับหรือไม่ต้องปรับหรือเอานี่แหละนะครับจับไปเนาะเผื่อมันจะเข้า3ตัวเนาะ นะครับ เสียดายนะครับเนาะว่าก่อน3113นี่แยกอยู่เนาะ อ่ะก็ขอให้โชคดีนะครับกันกับในสูตรนี้แหละลาวพัฒนาเนาะสำหรับในสูตรนี้เดี๋ยวยังไงนี่เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะครับเนาะว่ามันจับตัวเด่นนะครับตัวเด่นมันก็พอได้อยู่เนาะเนี่ยตัวเนี้ยครั้งที่1ครั้งที่2นี่ ลองจับลดแต้มนี่7บวกกับ5นี่ก็จะเป็น2เนาะนี่ก็มาอยู่วันนี้ก็2 2 1ลองลดแต้มนี่ก็มา1 7 6นี่ก็เป็น3 3 2นี่ก็มาตัวเด่น5กับ3นี่ก็8 8 9 8 7เนาะเราลองดู นะครับเนาะ8 7นะจะมาไหมนะครับเนาะลองจับเอาครั้งนี้ดู นะครับไม่เอาครั้งที่2กับครั้งที่4แล้วเนาะ ครับเพราะว่ามันหลุดมา2งวดแล้วนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีนะครับกับหวยลาวพัฒนาในวันของวันที่18นะครับกรกฎาคมนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ